ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนู ข้าวหน้าไก่ทอดหาดใหญ่ ใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทยดำเม็ด ลูกผักชีคั่ว และยี่หร่าคั่วลงในครก โขลกให้ละเอียดเข้ากัน นำเครื่องที่โขลกใส่ลงในภาชนะ ที่มีน่องไก่ติดสะโพกเตรียมไว้ ปรุงรสด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำปลา และน้ำตาลปี๊บ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำเข้าตู้เย็นแล้วหมักพักไว้อย่างน้อย สามสิบ นาที ใส่แป้งทอดกรอบกุ้งทองตราโกกิ ลงในไก่ที่หมักเตรียมไว้ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำไก่ที่เตรียมไว้ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ใช้ไฟปานกลาง ทอดจนสุกเหลืองแล้วตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน หั่นไก่เป็นชิ้นแล้วตักใส่ภาชนะที่มีข้าวหอมมะลิหุงสุก โรยด้วยหอมเจียว รับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่พร้อมเสิร์ฟ กับเมนูข้าวหน้าไก่ทอดหาดใหญ่